สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะติดถนนสี่เลนเลยนะคะ เราแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ แปลงด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ที่ดินของเรานะคะ มีทั้งหมดสี่ไร่นะคะ เราแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ จะได้แปดแปลงนะคะสองแปลงด้านหน้านะคะ จะติดถนนสี่เลนเลยนะคะอ่าตรงนี้นะคะคือถนนสี่เลนที่กำลังสร้างนะคะ นี่นะคะ สองแปลงแรกขนาดจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด ตารางวาโดยประมาณนะคะ แล้วก็ไล่ลงไปนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางวานะคะ นี่นะคะบรรยากาศของแปลงที่ดินที่เราจะแบ่งขายนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะติดถนนสี่เลนนะคะ แล้วก็เราจะผ่า กลางนะคะทำถนนเป็นแปดเมตรนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนู้นนะคะ ก็ติดถนนในโครงการนะคะ ถนนในโครงการกว้าง สิบ เมตรนะคะ ก็จะยกเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะคะ ส่วนรายละเอียดและราคานะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ที่ดินราคานะคะ พร้อมถมนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ก่อนเคลียร์พื้นที่นะคะ หลังจากที่เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมย์จะมาถ่ายคลิป ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตำบลบางปลากดนะคะ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ นี่นะคะ ที่ดินที่เราจะแบ่งขายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินนะคะ ติดถนนสี่เลนนะคะ แบบแปลงไม่ใหญ่นะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือ ทักเข้ามาสอบถามเมย์ก็ได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะทำอาคารพาณิชย์ทำร้านสะดวกซื้อก็ได้นะคะทำได้หลายอย่างเลยนะคะ จะทำร้านอาหารก็ได้นะคะ เพราะอยู่ใกล้กับถนนสี่เลนมากๆเลยนะคะ แล้วก็แปลงไม่ใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ